เรื่องเล่าเค้าตำนาน ทางแยกแห่งชะตา เงางิ้วใหญ่ยิ่งทาบเข้ม ลมเย็นวูบพัดใบไม้ร่วงกราว คล้ายเสียงกระซิบของวิญญาณ พรานฤทธิ์ยืนหอบมือกำขวานสั่นจนเส้นเลือดปูด ข้าจะกลับไปกุดงงใหญ่เดี๋ยวนี้ เมียลูกพี่น้องชาวบ้านข้ายังอยู่ที่นั่น พรานสุนรีบขยับเข้าขวาง ดวงตาคมดุจเหยี่ยว ฤทธิ์ฟังข้าก่อน ผู้ควบคุมอยู่ตรงหน้า หากเราปล่อยมันไป บ้านเจ้าก็ไม่รอดอยู่ดี เจ้าจะวิ่งกลับไปอย่างบ้าบิ่นและหมู่บ้านก็ยังถูกเผาอยู่ดี พรานทองใบปักธนูลงดิน หัวเสียจนเสียงสะบัด แล้วจะให้ปล่อยพวกชาวบ้านตายหรือไงวะสุน ข้าก็ทนไม่ได้เหมือนกันนะฤทธิ์ พรานวุฒิที่เงียบอยู่นานยกไม้เท้ากระแทกพื้น ปั้ง เสียงดังก้องทำให้ทุกคนหยุดหายใจครู่หนึ่ง ฟังให้ดี ทางนี้ไม่ได้มีแค่สอง แต่มีสาม หนึ่ง เราโถมสู้ผู้ควบคุมตรงนี้ หวังฆ่ามันให้ขาดก่อนที่จะสั่งการต่อ สอง ทิ้งสมรภูมินี้ รีบกลับไปกุดงงใหญ่ แต่เสี่ยงว่าผู้ควบคุมจะปล่อยอาคมกักเราไว้ สาม แบ่งกำลัง แต่หากทำเช่นนั้น พลังอาคมเราจะอ่อนลง และอาจไม่มีใครรอดทั้งสองทาง เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นอีกครั้งจากบนกิ่ง ฮ่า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  เจ้าจะเลือกทางไหนล่ะพรานทั้งสี่ เลือกเถิด เพราะไม่ว่าทางใด เลือดก็จะหลั่ง พรานฤทธิ์กัดฟัน น้ำตาคลอจากความโกรธ พรานสุนหันไปสบตาพรานวุฒิ พรานทองใบกำมัดจนเล็บกดฝ่ามือ ความเงียบหนักอึ้งปกคลุม เหลือเพียงเสียงลมครวญคราง และนี่คือทางแยกแห่งชะตาที่จะตัดสินทั้งชีวิตหมู่บ้าน และการผจญภัยครั้งนี้